สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมครับ กับ Narutgamer นั่นเองนะครับผม
กากเกมเมอร์เว้ย
วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Garry's Mod นะครับผม หรือ Gmod นั่นเองนะครับผม หลังจากเห็นหน้าแรกของเกมแล้วนะครับผมมา โดนกลวยครอบหัวนะครับผม <laughs> ก็ใครที่เห็นถือกระเป๋างี้ก็คงจะรู้จักกันนะว่าคือ G-Man นะครับ ก็จากคนที่เคยเล่น Half-Life กันมาก่อนนะครับผม ใครที่ไม่เคยเล่นนี่ผมอาจจะรีวิว Half-Life ให้ดูนะครับผม ก็มาว่ากันที่interface ของเกมกันเลยดีกว่านะครับผม มาที่ Play Single Player นะครับผม อันนี้ก็มีอยู่ 2 ด่านนะครับผม นี่คือ list ในด่านนะครับแล้วก็คือ option นะครับเป็นการปรับเกี่ยวกับการเล่นใน Single Player ของเรานะครับผม โอเค
กากเกมเมอร์
Max NPC โอเค ปิดไป นี่ก็คือ ขออภัยฮะ เพิ่งกินข้าวมานะ โหลดเกมนะครับผมก็คือการโหลด save ที่เราเซฟไว้ใน single player นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ผมเซฟไว้นะครับผม อันนี้ก็มี delete ได้ด้วยนะครับ ลบได้ครับ มาที่ play multiplayer กันเลยดีกว่านะครับก็นี่เป็นการ
เจอ
หา
แก
ห้องแล้วก็
กากเกมเมอร์
map ที่เขาสร้างเอาไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ในระบบแลนะครับ หรือเพื่อนเพื่อนเราอะไรอย่างนี้นะครับ ห้องสมุดอินเทอร์เน็ตนะครับผม Create Multiplayer นะครับผมก็คือการเหมือนเมื่อกี้แหละครับ สร้างห้องนะเพื่อให้คนอื่นมาเล่นด้วยกับเรานะครับผม Option นะครับก็มีปรับต่างๆกับเกี่ยวกับการเล่นของเกมแล้วเช่นคีย์บอร์ดนะครับเมาส์ audio นะครับวิดีโอ voice เหมือนการเสียงเวลาใช้เมาส์ใช้
เย้โอ้ยโอ้ บิดเซมเกมตุงน้อมเลยกินได้เลย
นะครับ ก็น้องผมฮะกวนนะฮะช่างเขาก่อนนะฮะ เฮ้ย พอสักทีดิ เสียเวลา ความยิ่งกากอยู่อัดไม่ได้เยอะ
หายเลยตายครั้งที่แล้ว15กับคิดเลย
5-6 นาทีก็ตายหาละ 15คลิปอะไร ก็บอกเวลาในการอ่านพอแล้ว อันนี้ก็เป็นเสียงเวลาในพูดนะ ก็สามารถทดลองได้นะว่าพูดได้เท่าไหร่ test ไมโครโฟนนะฮัลโหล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 อ้าวพอเลยครับ นี่คือใน multiplayer ก็ให้เราปรับได้นะเป็นอะไรต่างๆนะว่าสเปรย์อะไรนะ Gmod setting นะครับผมก็เป็นการแบบปรับได้ครับว่าเราจะสิ่งของที่เราจะใช้ได้ในเกมมันก็สามารถปรับได้นะว่าใช้จากเกมอะไรได้บ้างนะครับผม Drama Skin นะก็คือการ skin เนี่ยเห็นไหมสังเกตว่ามันเปลี่ยนนะครับ โอเค tutorial นะครับผม มันก็เป็นการสอนนะครับในการเล่นเบื้องต้นนั่นเองนะครับผมThe Spawn Menu นะครับผม ครับผม
The spawn menu pops up when you hold down Q.
อันนี้เขาก็จะสอนในการ เปิดหน้าต่างอะไรนะเดี๋ยวผมจะ
The left half is used to spawn stuff.
บอกอีกทีนะครับผม โอเคครับ วันนี้ อันนี้ก็ exit เกมนะ คงจะรู้อยู่แล้วนะ ออกจากเกมเองนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นใน single player ให้ดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบโอ้โห ทุ่งหญ้าเขียวขจีกว้างไกลนะครับผม สุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวเชียว อะไร เฮ้ย อะไร อะไรอีก ไม่โหลด สร้างใหม่เลย ขี้เกียจ โชว์คนอื่น โชว์กากเหรอ นะครับผม อันนี้ก็ผมจะเลือก map แบบในเมืองนะครับผม รอโหลดกันสักครู่ครับ
กากเกมเมอร์
นะครับ
กากเกมเมอร์
น้องหัว
เกมกากเกมเมอร์
ชอบแหกปากนะ
หักปากพ่อ
เอา โอ้ย
พ่อ
รอสักครู่นะครับ เครื่องกากๆนะ โอเคนะครับผม ปิ้ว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 นะครับ อันนี้ก็อาวุธต่างๆนะครับ คนที่เคยเล่น Half-Life มาก็คงจะรู้ว่ามีเยอะแยะบอกครบทุกอย่างครับผม crowbar ก็ตั้งแต่อาวุธอมตะของฟรีแมนนะครับตัวเอกใน Half-Life นะ เริ่มแรกมาครับ กดที่ Q นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างเมนูที่อย่างที่เขาสอนเมื่อกี้นะครับผม
คำเตือน กดค้างไว้ ไม่งั้นมันจะเด้งออก
นะครับ นะครับผม ก็ กดค้างไว้นะครับ เวลาจะเลือกดูอะไรนะครับผม อันนี้ก็ต่างๆนะครับผม ก็มีทั้งพวกของตกแต่งนะ ก็มีพวก character นะครับผม พวกรถอุปกรณ์นะครับ Special Effect นะครับผม แล้วก็มีพวก item นะครับผม อันนี้คือ browser ไว้คือที่เรามีไว้ใน โฟลเดอร์ในไฟล์ลงเกมนะ อันนี้ก็พวก NPC นั่นเองนะครับผม มา Single Player อันนี้เราสามารถปรับได้นะว่าให้คอมมันเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะในนี้ผมจะปรับ Disable AI นะให้คอมมันหยุดนิ่งกันนะ เราสามารถเสกตัวอะไรมาก็ได้นะ อย่างเช่นผมจะเสกนี่นะ โอ้ อันนี้ก็เป็นปืนนะครับ พิเศษนะที่สามารถเราเคลื่อนย้ายสิ่งของหรือเคลื่อนย้าย character ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นตำรวจนะที่มีในเรื่องของ Half-Life ภาค 2 นะครับ นี่ครับ เราสามารถเสกมันมาฆ่าได้นะครับผม ล็อกอีก ล็อก โยกหัว ไร้สาระพอแล้วนะ นี่ก็เสกต่างๆที่มีอยู่ในเกมได้อะ นกนะครับ ฆ่านกได้ด้วยนะ ก็มีต่างๆครับ อย่างเช่น City Scanner หรือจะเป็นตัวเอกอย่างบันนี่นะครับผม มีดิก G-Man ก็เสกได้นะครับผม นี่ครับ เราจะเห็นเขาในตามเนื้อเรื่องนะที่เขายืนนิ่งๆนะ สามารถทำอะไรกับเขาก็ได้ละ ยิงทิ้งก็ได้นะ ก็เป็นจุดเด่นของเกมนี้ก็คือ สามารถทำอะไรที่ก็ได้นะครับผม อิสระครับ สามารถฆ่าคน สามารถสร้างด่านสร้างอะไรให้เพื่อนเล่นกันได้นะครับผม สร้างฉากสร้างตัวละครใหม่ก็ได้นะครับผม โหดูหน้าตาเขานะ สำหรับเกม Garry's Mod นี่ก็เป็นเกมที่ดัดแปลงมาจาก Half-Life 2 นั่นเองนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นพวก NPC นะครับ เวทพอร์ต อันนี้แมนแฮกกันนะ ก็เป็นปืนนะ ที่สามารถเสกอันนี้ได้ เดี๋ยวค่อยพูดถึงอีกทีนะ อันนี้พวกอุปกรณ์นะครับผม ก็เป็นพวก อย่างเช่นเสกรถขึ้นมานะครับผม ก็สามารถขึ้นไปขับได้นะครับผม โอ้โห หนู หนู
วิ่งนั่นเร็วกว่าอีก วิ่งนั่นเร็วกว่าอีกนะครับ
โอ้ย เชี่ยตกน้ำ คำเตือนนะฮะ รถนี้เมื่อลงน้ำแล้วเสียทันทีนะครับผม อันนี้ก็ปืนที่ผมบอกนะครับ มันสามารถเสกไอ้พวกนี้ขึ้นมาได้เอาเป็นอุปกรณ์อ่ะ เอ้ย ออกไป อันนี้ก็ปืนธรรมดานะ กดแซดเพื่อการทำการลบในสิ่งที่เราเสกไปนะครับ อย่างเช่นผมเสกเก้าอี้มานะครับ เก้าอี้นี้ก็สามารถกด E เพื่อนั่งได้นะครับผม นะครับผม โอเค แล้วถ้ากด Z นะฮะ ทำให้มันหายไปทันทีนะครับผม เสกเก้าอี้มาครับ นั่ง โอ้โห นี่คือหน้าตานะ นี่ไม่ใช่กอร์ดอนฟรีแมนนะผม แต่เป็นด็อกเตอร์ไคเนอร์นะ ก็ผมไม่ทราบนะ มัน skin ถึงเป็นอย่างนี้นะ ลบไป แล้วถ้าผมให้คอมขยับนะผม อย่างเช่น ผมเสก medic ออกมานะ medic นะ
Dr. Freeman, I'm coming with you.
ก็ ครับ เห็นว่าผมเป็นฟรีแมนนะครับผม
Pardon me.
อันนี้ก็เป็นพวกเรานะผม แต่ถ้าเกิดผมสั่ง ไม่ใช่ ผมเสก Combine ออกมาแล้วครับ Combine นี่เป็นศัตรูนะ ซึ่งตามเรื่องนี้สองฝ่ายนี้เขาเป็นคนละฝ่ายกันนะครับผม Combine ก็จะเป็นพวกร้ายนะ โอ้โห ดูท่าตายนะ เซ็กซี่มากเลยนะครับเนี่ย นะครับ หลักๆแล้วเกมนี้ก็คือให้อิสระนะ เราจะทำอะไรก็ได้นะครับผม อย่างเช่น สักครู่นะ บอลลูนนะ นี่ผมสามารถเสกบอลลูนได้ครับผม แล้วถ้าเรามาเนี่ยครับที่ hl2 character นะ อย่างเช่นเราเสกไอ้นี่ออกมานะครับผม เรากดยิงเข้าไป ปิวนะ ลอยไปตามลูกโป่งนะ ลอยไป จงลอยขึ้นไปอยู่บนฟากฟ้า อ๋อไปแล้วครับแต่ถ้าก็กดเสร็จนะ หายไปทันทีนะฮะ ผมก็จะลบทุกอย่างที่เราเสกนะครับผม เช่นผมเสก ซอมบี้ออกมานะครับผม ผมก็ยิงเข้าไป มันก็จะค่อยๆลอยนะเหมือนบอลลูนลูกโป่งธรรมดาก็ลอยไปเรื่อยๆ โอเค วันนี้ผมจะ มาสร้างอะไรมันๆเล่นกันนะครับผม NPC Spawner นะครับผมก็สามารถ เสกพวก NPC ได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเสกพวกของผมออกมานะครับผม SMG ตรงนี้ก็เป็นอาวุธที่คอมจะสามารถใช้ได้นะเสกนี่ออกมานี่ครับออกมาแล้วฮะ มันก็จะใช้อาวุธตามที่เราเลือกนะครับแล้วมันก็จะเป็นพวกกับเราได้
Hey, it's Freeman. You're not leaving without me.
เฉพาะบางประเภทนะไอ้พวกนี้มันเป็นพวกเดียวกันนะครับผม
Wait for me, Dr. Freeman. I'll come with you.
โอเค แต่ถ้าเกิดเราติ๊กตรงนี้นะครับ Disable AI มันก็จะไม่ขยับนะไม่ขยับอะไรเลยนะ ไม่ขยับสักอย่างนะครับ <laughs> นะครับ
Oh no. Hey, it's Freeman.
อันนี้ก็เป็นพวกผมนะครับ
You're not leaving without me.
กด C นะครับเมื่อเราใช้ NPC Spawner นะครับเราสามารถเลือกหน้าต่างแล้วเสก เลือกได้นะครับผมผมจะเสกทหารของศัตรูมาสู้กับไอ้พวกนี้นะครับผม เราไปช่วยแล้ว ผมไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยตัวถ่วงเขาแล้วเนี่ย <laughs> เกมนี้มันให้อิสระนะครับผมเราทำอะไรก็ได้นะ
ฝั่งนี้เอาไว้ทำอะไร
ทำอะไรครับ อันนี้ก็เป็นลูกบอลพิเศษนะฮะ อ๋อ เอาลงเพื่อนซะงั้น นะครับ นี่มันสามารถลบได้นะ โอ้ชิบหายชิบหาย no no อย่าเข้ามาใกล้กูอย่า อย่า โอ้โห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  ไปใกล้ๆไป ไป นี่อาสงสัยนะนี่คือปืนอะไรนะมันเป็นแรงดึงดูดนั่นเองนะผม ก็เราจะใช้ได้ในภาค2นะ ยิงมาไว้ จุดอ่อนของลูกบอลพิเศษนะก็คือ เมื่อตกน้ำนะมันจะพังทันทีนะตุ่มเห็นไหมครับ โอเคนะ กล้าสู้กล้าสู้เข้าแบบพระเจ้าดูเฟ้ย นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ เป็นรายละเอียดต่างๆของเกมนะแล้วก็การเล่นต่างๆนะผมคือใครสนใจก็หาโหลดกันมาเล่นได้นะแต่ผมสนับสนุนให้ใช้ของแท้นะ ก็โหลดใน Steam ได้นะครับผมก็วันนี้นะครับผม Narutgamer ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันโอกาสหน้าแล้วครับผมสวัสดีครับ ไว้เจอกันนะครับ